Hey yo what's up guys วันนี้เราก็จะมาพูดถึง สิบ อนิเมะเนื้อเรื่องยอดเยี่ยม โดยอนิเมะที่เราเอามาจัดอันดับนั้น เป็นความคิดเห็นของพวกผมเท่านั้น ไม่ได้อ้างอิงจากแหล่งใดทั้งสิ้น ถ้างั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง
Let's go
Let's go
เปิดด้วยอันดับที่ สิบ กันเลยนะครับผม บีทเทพมรณะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุโรสกิ อิจิโกะ ชายหนุ่มอายุ สิบห้า ปี มีจุดเด่นตรงที่ผมสีส้ม เป็นคนท่าทางนักเลง แต่ว่าจิตใจเต็มไปด้วยคุณธรรม มีความสามารถก็คือสามารถมองเห็นวิญญาณคนตายได้แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้พบกับคนที่ชื่อว่าคุจิกิลูเคีย
เช็ดแค่
ซึ่งเป็นยมทูตที่มาจากโซโซไซตี้ แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คุโรสกิอิจิโกะนั้นเป็นยมทูตเหมือนกับเธอ ดังนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ขึ้นจากตรงนี้นั่นเอง ในเรื่องก็ออก horror นิดๆนะครับ มีแอคชั่น มันๆดีสนุก ต่อสู้กันมันๆฮะ ติดตามต่อไปเลย
อันดับที่ เก้า Reborn เป็นเรื่องเกี่ยวกับครูสอนพิเศษได้เข้ามาสอนนักเรียนที่ชื่อว่าซาวดะซึนะโยชิ หรือเรียกสั้นๆว่าซึนะ แต่ทว่าการสอนพิเศษครั้งนี้ไม่เหมือนกับการสอนพิเศษทั่วๆไป แต่กลับกลายเป็นการสอนเพื่อให้เป็นผู้นำของกลุ่มมาเฟียที่ชื่อว่าวองโกเล่ หลังจากนั้นชีวิตของซึนะก็เปลี่ยนไป เนื้อเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้จะทำให้คุณเพลิดเพลิน และรู้สึกมันกับฉากต่อสู้ที่เร้าใจ ผมคิดว่าต้องมีคนกลับมาดูการ์ตูนเรื่องนี้ใหม่แบบผมแน่นอน
อันดับ แปด Fairy Tail เรื่องราวของ Dragon Slayer นัตสึผู้เป็นสมาชิกในกิลด์ Fairy Tail ได้พบกับลูซี่ผู้มีความสามารถอัญเชิญเทพแห่งดวงดาว ได้ร่วมต่อสู้ร่วมผจญภัย จนเกิดมาเป็นเรื่องนี้นี่เอง
เองเองเอง
ก็เวลาดูการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะผมก็แอบจินตนาการนิดๆว่าอยากให้กิลด์ Fairy Tail เนี่ยมันมีอยู่จริงเหมือนกันนะ คงจะสนุกไม่น้อยเลยทีเดียว
อันดับที่ เจ็ด นั่นก็คือ K on นั่นเอง เรื่องราวฮิราซาวะยุยที่เพิ่งจะเริ่มต้นชีวิตนักเรียนม.ปลายของเธอ แต่เธอไม่รู้ว่าจะเข้าชมรมไหนดี ในขณะที่ชมรม K on นั้นกำลังจะถูกยุบเนื่องจากมีสมาชิกไม่ถึง สี่ คน ริสึหัวหน้าชมรมจึงชวนฮิราซาวะยุยให้เข้ามาอยู่ชมรมด้วยกัน เรื่องนี้อาจจะทำให้ใครหลายๆคนอยากจะลองเล่นดนตรีแบบสาวๆกลุ่มนี้เลยก็ได้นะ แต่บางทีกีตาร์กระเบนในเรื่องก็ไม่ใช่ราคาที่เด็กมัธยมจะซื้อได้เลย
อันดับที่ หก Tokyo ghoul ในเมื่อโลกของเรามีผีดิบหรือกูอาศัยอยู่ด้วย คาเนกิพระเอกหนุ่มของเราก็เป็นผู้โชคร้าย โดนพวกกูทำร้ายเข้า แต่ก็รอดออกมาได้ แต่ต้องแลกกับชิ้นส่วนของกูที่เข้ามาทำร้ายเขา เขาจึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เขาจึงได้เป็นครึ่งกูครึ่งคนนั่นเอง เรื่องนี้ก็มาแนวมืดๆ dark ๆนะครับลายเส้นแอนิเมชันสวยมาก แต่ก็อนิเมะก็มีมาสองซีซั่นและรอซีซั่นสามอยู่ฮะ ความสนุกของเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่แค่ตอนสู้กันเท่านั้นนะครับ อยู่ที่เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ดูแล้วก็ติดงอมแงมกันเลยทีเดียว
เราก็มาถึงกันอันดับที่ ห้า แล้วนะครับ Sword Art Online เรื่องราวของเด็กหนุ่มม.ปลายที่มีชื่อว่าคิริงายะคาซุโตะ เขาได้เข้าไปเล่นเกมเสมือนจริงที่มีชื่อว่า Sword Art Online หรือ SAO นั่นเอง เมื่อเขาเล่นเกมไปสักระยะหนึ่งก็ต้องพบว่าตนเองไม่สามารถ log out ออกจากเกมได้ เหล่าผู้เล่นเกมทั้งหมดก็ต้องติดอยู่ภายในเกม โดยไม่รู้ว่าคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมานั้นมีเป้าหมายที่แท้จริงยังไงกันแน่ โดยผู้ที่เล่นเกมนี้นั้นห้ามตายภายในเกมเด็ดขาด เพราะว่าถ้าตายภายในเกมชีวิตจริงก็จะตายเช่นกัน สำหรับคนที่ดูเรื่องนี้จะได้หลากหลายอารมณ์ทั้ง love action comedy ดราม่าและรู้สึกลุ้นไปกับเนื้อเรื่อง ไอความหลากหลายอารมณ์นี่แหละ จึงทำให้ผมจัดอันดับเรื่องนี้มาอยู่ที่ห้าอย่างไม่ต้องสงสัยเลย
อันดับที่สี่ Attack on Titan หลายร้อยปีมานี้มนุษยชาติได้สร้างกำแพงสูง ห้าสิบ เมตร เอาไว้ป้องกันเหล่าไททันที่ทำให้มนุษยชาติเกือบสูญพันธุ์มาแล้ว เอเลนเยเกอร์เขามีความฝันว่าอยากจะฆ่าไททันทุกตัวบนโลก จึงมาสมัครหน่วยสำรวจเพื่อออกหาดินแดนใหม่และฆ่าไททันด้วยนั่นเอง เรื่องนี้เป็นอนิเมะที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะ ไม่เคยมีการ์ตูนเรื่องไหนที่ทำให้ผมตื่นเต้นได้ขนาดนี้มาก่อนเลย แต่ขอวงเล็บตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะว่าเฉพาะตอนแรกๆเท่านั้นนะฮะ ตอนหลังๆทำออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวังเล็กน้อย ผมจึงจัดให้ไททันอยู่อันดับที่สี่นั่นเองนะฮะ
อันดับที่สาม โดเรมอน ผมขอไม่พูดในเรื่องก็แล้วกัน แต่คงไม่ต้องเดากันเลยว่าทำไมโดเรมอนถึงได้อันดับที่สาม ผมไม่อยากให้เห็นว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนไร้สาระที่เด็กๆเขาดูกัน แต่ผมอยากให้เห็นว่ามันเป็นการ์ตูนเนื้อเรื่องสุดยอดเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณเห็นการ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระ ผมขอถามคุณกลับว่า การ์ตูนเรื่องไหนที่มีเนื้อเรื่องและสอดแทรกข้อคิดไปกับการดำเนินเนื้อเรื่องได้ดีเหมือนเรื่องโดราเอมอนบ้าง คิดว่าการ์ตูนเนื้อเรื่องแบบนี้ในปัจจุบันมีน้อยเรื่องที่ทั้งสนุกและเศร้า หลายคนอาจจะเคยน้ำตาไหลเพราะเรื่องนี้มาแล้วก็ได้
อันดับที่สอง Naruto เรื่องนี้ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองอีกแล้วนะฮะ กับเรื่องราวของอุซุมากิ Naruto เด็กน้อยผู้ฝันว่าจะเป็นโฮคาเงะของหมู่บ้านโคโนฮะ เป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งนะฮะที่วางพล็อตเรื่องได้ดีที่มีลายเส้นเป็นเอกลักษณ์ด้วย ไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องอย่างเดียวนะฮะ ด้วยการออกแบบตัวละครออกแบบฉากต่างๆ เป็นอลังการไม่เหมือนเรื่องอื่นๆนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยทีเดียวสำหรับฉากตัวละครลายเส้นเก้าร้อยเก้าบลาบลาบลาตอนนี้ก็ได้ปิดตำนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้วยเวลา สิบห้า ปีกับอีก เจ็ดร้อย กว่าตอนในมังงะนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับใครที่คิดถึง Naruto ไปติดตามดูเรื่อง Buruto กันได้นะฮะ เป็นเรื่องราวของลูก Naruto ที่กำลังจะฉายในเร็วๆนี้นี่เอง
อันดับที่หนึ่ง One Piece ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยผมเคยดูผ่านๆนะแต่ผมคิดว่าเนื้อเรื่องการ์ตูนแนวอย่างนี้เนี่ยมันไม่คิดว่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้เลยพอผมโตขึ้นมามันมีเรื่องลึกซึ้งมากกว่าโจรสลัดธรรมดาธรรมดาที่ผมคิดไว้ในตอนเด็กมันเป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวที่ผมสามารถดูได้ยาวขนาดนี้เนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจารย์โอดะคนที่เขียน One Piece แกก็ยังเก็บรายละเอียดนะฮะอย่างฉากที่มีคนมามุงกันดูเยอะๆเนี่ยแกก็ยังแอบใส่ตัวละครที่คาดไม่ถึงลงไปในกลุ่มคนที่มุงดูด้วย
นี่มันสุดยอดอนิเมะ very fucking god ชัดๆ
นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ขนาดนั้นแหละไฟเอ้ยว่าว่าแต่เราจะมาพากย์กันทำไมวะเนี่ย นี่มันคลิปรีวิวไม่ใช่เหรอ
เอาละเอาละงั้นเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่าถ้าเรายิ่งดูไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้รู้อะไรมากขึ้นมากขึ้นกว่าผมจะรู้ตัวอีกทีเนี่ยผมก็ติดเรื่องนี้ไปซะแล้วแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะครับสามารถไปหาดูได้นะเพราะปัจจุบัน One Piece ก็ยังคงฉายอยู่เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว สิบ อันดับอนิเมะเนื้อเรื่องยอดเยี่ยมมีเรื่องไหนที่เพื่อนๆชอบกันบ้างและอันดับเนื้อเรื่องของเพื่อนๆจะเป็นยังไงก็อย่าลืมเม้นให้ดูกันได้นะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดงๆที่เขียนว่า Subscribe หรือกดปุ่มติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
Should I run away and change my name? Or should I stay and fight through the night and never close my eyes? I'll never close my eyes.